สวัสดีค่ะ มาดูโจทย์เรื่องสมบัติของเลขยกกำลังในโจทย์ข้อที่ เก้า นะคะ ข้อที่ เก้า โจทย์บอกว่า จงทำจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย โดยที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เจ็ด ยกกำลัง n บวกสอง ลบด้วย สามสิบห้า คูณด้วย เจ็ด ยกกำลัง n ลบหนึ่ง หารด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย เจ็ด ยกกำลัง n จากตัวนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการแยกเลขชี้กำลังก่อนนะคะ แยกตัวประกอบของเลขชี้กำลังก่อน เจ็ดกำลัง n บวกสอง ก็แยกเป็น เจ็ดกำลัง n คูณด้วย เจ็ดกำลังสอง เพราะว่าเรามีสมบัติว่า a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ เจ็ด ยกกำลัง n บวกสอง ก็กระจายได้เป็น เจ็ดกำลัง n เจ็ดกำลัง n คูณด้วย เจ็ดกำลังสองนะคะ ลบด้วย สามสิบห้า คูณด้วย เจ็ด ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ก็กระจายเป็น เจ็ด ยกกำลัง n ลบด้วย เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย เจ็ด ยกกำลัง n เช่นกันเราก็ดึงตัวประกอบร่วมออกมานะคะ ตัวเศษเนี่ย ตัวประกอบร่วมของตัวเศษทั้งหมดเนี่ย คืออะไรคะ คือ เจ็ดกำลัง n นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดึงตัวประกอบร่วมคือ เจ็ดกำลัง n ออกมา เพราะฉะนั้นพจน์แรกก็เหลือ เจ็ดกำลังสอง ลบด้วย สามสิบห้า คูณด้วย เจ็ดกำลังลบหนึ่ง เรามีคุณสมบัติว่า a กำลังลบ m มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง m เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ เจ็ดกำลังลบหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คูณด้วย เศษหนึ่งส่วนเจ็ด นะคะ หารด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย เจ็ด ยกกำลัง n เห็นว่าก็ตัดทอนนะคะ ตัวนี้ เจ็ดกำลัง n ตัดกันไป อันนี้มาดูตัวเศษต่อ ตัวเศษข้างบนก็เหลือ เจ็ดกำลังสอง ลบด้วย สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด ก็มีค่าเท่ากับ ห้า นะคะ หารด้วย สิบเอ็ด ค่ะ เจ็ดกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้า ลบ ห้า หารด้วย สิบเอ็ด ก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เศษ สี่สิบสี่ ส่วน สิบเอ็ด ซึ่งได้เท่ากับ สี่ ค่ะ